สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Little Spec นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ประจำของเรานะครับ ใครที่อยากดูคลิปเก่านะครับ สามารถย้อนไปดู อี พี เก่าๆได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เอ่ออยู่ในช่วงที่ของใหญ่บวกกันค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะเออแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้บวกเลยของใหญ่เสียดายนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ผมมาอีกรอบนะ วันอาทิตย์นะครับ ผมอาจจะลงคลิปวันอาทิตย์นั่นแหละ แล้วก็ผมจะมาวันนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะ แล้วก็ในสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เออก็เอ่อน่าจะโปรรีวิวไปแล้วนะสำหรับโปรนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่รีวิววะลืม ก็รีวิวไปก่อนแล้วกัน ก็จะมีเซตพัน เซตพันห้าแล้วก็เซตสองพันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนก็เอ่อเซตห้าสิบ เซตร้อยสิบ แล้วก็เซตสามร้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นพันกันแล้วแหละ เออที่ผมเห็นนะครับ ประมาณนี้ ตัวละครก็มีให้เห็น กระเป๋าก็มีให้เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเติมสะสมนะครับ เหมือนจะรีวิวไปแล้วแหละ เออ ก็มีพวก อ่าตั้งแต่ สองพัน นะครับ เอ้ย ตั้งแต่ พันห้าร้อย แล้วก็ไปถึง สามพัน เลยนะครับ ไปจนถึง ห้าพัน ห้าพัน เนี่ยจะถึงเท่า สองพัน นะครับ ปืนจะเท่า สามพัน เนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ เอ่อ สะสมกันไปแล้วกันนะครับผม ตัว สองพันห้าร้อย ก็เป็นตัวใหม่แล้วนะ จากตัวผู้หญิงกึ่มๆ <laughs> เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า item box ของกล่อง ห้าร้อย นะครับ มาทุกโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้เลย ตั้งแต่ เอส เอส จะถึงเท่าพันนะครับ แล้วก็ สาม เอส จะถึงเท่าสอง เอ้ย จะถึงเท่าพันห้า สองพัน ก็ประมาณ สองพัน เออ ประมาณนี้กัน อี เอ็กซ์ กัน อี เอ็กซ์ ถึงเท่า สองพัน นะครับ ส่วนต่างๆเนี่ยจะเป็น Super Legend อะไรต่างๆนะครับ ก็มีตรงมีดาบพร้อมนะครับ ตัวละครเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกันนะครับ จะมีตัว เอ่อ สุคุนะกับตัวเส้นนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวผมจะรีวิวตัวเส้นให้ดูแล้วกันเนาะ ความสามารถเนี่ยถึงเท่าตัวเช่าเลยนะครับผม ไม่มีอะไรโหดไปกว่ากันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมฟาร์มนะครับผมสายฟาร์มเนี่ยมาได้ก็ดูเอาละกันนะสายฟาร์ม เออ ก็มี X ห้าร้อย มี Legend แล้วก็มีเซตพันนะครับผมสำหรับสายฟาร์มก็เซตฟรีพร้อมบวก โอเค แล้วก็ของต่างๆเนี่ยไอเทมบล็อกฮีโร่ก็เป็นตัวกระดูกนะครับผมก็ on เวลา เอ่อ สั่งทำอะไรพวกนี้นะ ชื่ออะไรพวกนี้นะครับผมของฟาร์มนี่เห็นปะเออ มีครบเลย ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะ
One hour later.
ไป มาเล่นพันนะครับผม จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวตัวละครนี้ด้วยนะ ตัวสองพันเนี่ย อุ้ย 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ ผมแนะนำนะครับ เซิร์ฟนี้น่ะ เปิดกระเป๋าไว้นะครับ มันจะได้รุ่นใหญ่นะ เดี๋ยวมันจะมีพวกรุ่นใหญ่เนี่ยมานะ เป็นไงโอ้โห ตีเราค่อนข้างที่จะปากดีนะ ผมไม่อยาก ที่จริงผมไม่อยากตีกับพวกเหี้ยนี่แหละ บอกให้ แต่ <laughs> ไม่เป็นไร เรามาทำคลิป เอาให้มันไหวชิลพอ ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับ ตอนนี้เซ็ตพันประมาณ เท่าไหร่เอง ไม่ถึง ไม่ถึงห้าสิบเองมั้ง
ไอ้ผมมันเล่นเซนอะไร
เออ ถูกๆนะครับ
เล่นเซนอะไร
มาดิ ชิปไล่อะ
รอก่อนมึงจะเล่นกับกูไหมล่ะ
โอ้โห ชิปมันวิ่งไปไวจัดโอ้โหดาบพิเชษนี่ทำกูแหลกอะ
มึงเล่นไหมตรง
กูบอกให้
ไม่เล่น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 
ดาบพิเชษนี่ทำกูแหลกมาก
โทษเหรอ
มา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 
ถ้ามีมึงมีมึงกับกูแค่สองคนน่ะมึงยิงไม่ได้เลย
มาไอ้ตุ๊ด เอ้ยหยอก
หรือจะให้พ่อค้า
มา เฮ้ยแต่ผมผม
เรา
<laughs> ดูทุกคนดูกระเป๋าดิน่ารักอ่ะมันวิ่งตามอ่ะ
เฮ้ยกู
<laughs> เฮ้ยน่ารักจังอ่ะ ดิ้ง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 
ถ้าไม่มีกูถวายตอนนี้กูไม่ได้เอาของใหญ่มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สามสามสาม
เออน่ารักดีว่ะ
โอ้ยรุ่นหน้าโซนรุ่นหน้าโซน
ใบแดงใบแดงใบแดงทั้งสาม
ไหนวะ บันไดแดงชั้นสามเหรอกูได้ยินใช่ปะเมื่อกี้ทุกคนได้ยินผมไหมบันได
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยมาแล้ว
แดงชั้น
เล่นกับ
มาแล้วมาแล้ว
สาม
พวกไหนเล่นกับพวกไหน
สี่พัน
อยู่ไหนวะ
เล่นกับพวกไหน
เอาหาก่อน
เขาจะตีเราเหรอถ้ากูเล่นอ่ะจะมีคนตีกูไหมกูถามอย่างนั้น
มาดิ นี่อะพันแตก แต่กูโดด้วยกูบอกให้ไอ้เช่นเนี่ยปากดีปากแซบ โอ้โหต้องยิงใครเนี่ยตอนนี้หนีแตกร้อยสิบ
เรียบร้อย
ไม่เก็บแล้วกันนะ ครับ หมดทุกจอกแล้วบอกเพื่อนรัก ไอ้ชิ้นนี้เซ็ต
ลุงพันหาแลกหัวลุงพันหาแลกหัว
เซ็ตเหรอ นี่ไงอันนี้สามร้อยนะครับ
ก็แต่
ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
โอ้ได้กระแต่กระเป๋าไม่เป็นไร
พี่อาสุนะผมขอเล่นได้ไหมพี่สามร้อยอ่ะ
พันแปดไอ้เหี้ยพันร้อย
โหอะไรแล้วกูไม่ได้เก็บเฮ้ยไอ้คนเซิร์ฟนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ห้าร้อยตัวสามร้อยบอกเนี่ย
<laughs> สมัยก่อนเป็นแปลกขนาดนี้เลย
ใช่ไหมพันหรือสามร้อยแปด
สามร้อยบอกเลย
ลุง ลุงไนท์ลุงไนท์เฮ้ยลุงไนท์ตีผมด้วยผมไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยผมสงสารว่ะมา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  เฮ้ยเดี๋ยวผมไปไปตีกับพวกเออนี่ก่อนนะครับ
สมมติแต่
มันเพราะว่าตีนี้อาจจะโหดไปหรือเปล่า มานะครับเราต้องตีกับเอ่อเออลืมเก็บลืมเก็บเราต้องตีกับคนที่มันควรที่จะตีนะเออที่จริงกับเซิร์ฟเนี้ยผมจะเอาทีมงานมาตลอดนะครับแต่ว่า
ไม่ต้องตีเด็กที่อะไรหมั่นไส้ไม่ให้ตัวด้วย
ช่วงนี้เออเขาไม่ค่อยว่างนะ ก็โซโล่ไปแล้วกัน ผมไม่อยากบวกของใหญ่มากเซิร์ฟเนี้ยคือมันมากเลยนะผมเห็นในกลุ่มในกลุ่มอะโอ้โหของโยของใหญ่มาเต็มอะ อุ้ย
อาสุนะที่พวกกูไม่เล่นละ
อุ้ยอุ้ยกระตุก มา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 โอ้แต่แสงแม่งโคตรแสบตาตอนนี้
ไม่หิว
มาดิไอ้หนุ่ม การที่เราโซโล่พันเนี่ยมันสนุกนะผมบอกให้เซิร์ฟเนี่ย เออมันจะมีแบบยุคซองยุคสไนหลายยุคอะ
เอาดิพี่พี่นาย
ยิงไอ้น้องยิงดิช่วยอยู่น้อง
มาดิ
เดี๋ยวพี่พี่ขึ้นเลยพี่เอาดิ
อ่ะน้อง
มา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 
เอาชนะ
ตัวถึกเฉย เอา
พันห้าขึ้นพันห้าขึ้นนะพันห้าขึ้นนะพันห้าขึ้นนะ
ว้าว
ห้าขึ้นลงมาขึ้น
เฮ้ยแต่ตัวผมมันแบบ เหมือนเหมือนตัวอนุบิสอะนึกออกใช่ไหมไอ้ที่ตัวมันจะแบบมองยากๆหน่อยครับ
ไม้จะแตกจะแตก
คุณรวบแม่งก่อนเลยที่นี่
เอาหน้าไม้ก่อนนะรอรอรอเอาหน้าไม้ก่อนเลยเอาดิ
มาดิ
ไอ้กูไม่ได้พวกลุงไหม
หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ตัวผมหน้าไม้
มันรวบของใหญ่กันนะครับตอนนี้
ทำไมตายแล้วทำไมตายแล้วทำไมตายแล้วเพื่อน
มาดิ
มึงไม่ได้ทำไรอ่ะ
ว้าว ผมว่าลายเนี้ย ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับอู้เจ็บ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 มาดิ วัดไหมล่ะไอ้หนุ่ม กล้าวัดกับพี่ไหมล่ะโอ้ โอ้ยมันรวบ
ร้อย
เมื่อมาทำไมเดี๋ยวคุณจะวัด
สวยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเอาพันห้ามา มาดิ
ไม่ไปได้วะไอ้เหี้ย
ผมจะไม่พยายามตายนะครับ
ใช่แต่ว่า
มา
ที่เราอะใครได้เมื่อกี้
ยิงกันน้องบน
โอ้โห
วางครับปุ่มของ
อ้ากูแตกไอ้เหี้ย โอเคเราเราเป็นเล่นเอ่อพันห้านะแต่ว่าตัวหัวเราจะเล่นสองพันนะครับมาดูกันว่าสองพันเนี่ย
ไม่ดูไม่เล่นฟิว
ไม่เชิงสองพัน สองพันจะ
เฮียเราเยอะจับกู
เอ็กซ์ จะถึงเท่าสองพันนะครับ
เอาปืนเลยน้องปืนกูเลย
ประมาณนั้นแต่ เอ็กซ์ น่าจะแบบปรับช้ากว่ามั้งมั้งนะ มาดิ ไอ้นี่ทำกูใช่ปะกูจำมาได้
ลุงด่วนไม่เอา
อุ้ยโอ้
พี่ชาย ทำไมผมมึง
ขอโทษ
เฮีย
ไม้ก็ได้ฟิวลุงไม้ก็ได้
น้อง
เฮ้ยนี่นะอ๋อผมลืมใส่กระเป๋าผมว่าแล้วปกติมันจะมีตัวอะไรเดินตาม
ลุงไม้
ขอใส่กระเป๋าก่อนกระเป๋ากระเป๋านี่เลย
ไม้ตายลุงไม้ตาย เอาลุงไม้ตายน้องแต่มาช่วยหน่อยนะน้อง
มา มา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 โอ้แต่เมื่อกี้ผมมุดตึบเลย
ลุงไม้ตายลุงไม้ตายดูเอ้าเยี่ยม
เฮียเกือบเกือบต้องขี้อ่ะ
ป่าโอ้
มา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  ลายนี้เอ้ยมีคนจะรวบข้างบน ผมต้องค่อยๆ อ่ากูเจอละ
มันดูกันเร็วอย่างวะ มันดูกันเร็วจัง
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวข้างบน
ฟิวดิฟิว
มันดูดกันเร็วจังวะพี่
ข้างบนน่ากลัวข้างบนน่ากลัวแมวแมวแมว
แน่นอนอยู่แล้วน้องอิงได้แล้วปะ
เว้ยแต่ปืนพันห้ารัวมากเมื่อก่อนไม่รัวขนาดนี้
โดนหัวมา
กูได้เหี้ยอะไรกู
ไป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 ผมว่าต้องมีน้ำวิ่งแล้วแหละ เฮ้ยหรือเราเล่นมีดดาบดีวะเราไม่เคยเล่นเลยปะออกคลิปอะ เคยเล่นแต่อาจจะแบบ
ตอนแรกนึกว่าได้ปืน
ไม่ได้เล่นทั้งคลิปนะครับไม่เป็นไรรีวิวโปรโมชั่นใหม่แล้วแหละ สุดแล้วนะครับ เออปืนสองพันผมไม่แน่ใจว่าอยากเล่นปืนอะไรอะต้องต้องรอคลิปหน้าแล้วกันพรุ่งนี้ผมมาอีกนะวันอาทิตย์
นะหลังผม
แต่หน้าหลังผมเสียงสุดยอดว่ะน้อง มา
ช่วยด้วย
นี่ไงพันแตก โอ้โหที่มึงดูคนโคตรไว เฮ้ยมึงดูดกันไวยังวะ
ไอ้พวกดักไอ้พวกชั้นห้าตีด้วยได้ปะ
นี่ไง
หมดตี้เลยโหตี้เรา
ไอ้ไอ้น้องน้องขอปืนให้พี่หน่อยน้อง
ครับ โอ้โหไม่ทันไม่อะไรได้แค่ตัวก็ดีครับ
มึงโดนกูดิ
โดนปืนที่อะไรเดี๋ยวกูถอดขีด
ไอ้นะโตตี
มา
หน้า
ได้ดีนะโตตีได้ดี
พันแต กพันนี่ประมาณสามสิบบาท
เอ๊ะ
เอามือ
ถึงห้า
ตีได้ดีเฮ้ย
สาม
สิบบาทอะ ประมาณนี้มั้งประมาณนี้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
หัวกูล่า
ราคามันจะประมาณไหน
แม่โดของกูทีนี้ไม่คืนกูต้องคืนดิ
อ๋อสรุปว่าไอ้เฮียตี้กูหายไปหมดแล้ว
เอาหาย
หนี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  เหลือแต่อะไรเนี่ยโฟร์โมดกับอะไรสักอย่างเนี่ย
ฟิวพี่ฟิว
ไอ้เหี้ยลุงไหนกูหายไปก็ได้ฮัลโหลมึงหาที่คนที่มาเพิ่มนี้
โอ้โหเป็นอย่างรวยเฮีย
อาชนะตี้ใคร
ตีพวกกูเนี่ย
มาดูมาดูครับ
ฮัลโหลไอ้นั่นน่ะฮัลโหล
กูเจอละกูเจอเป้าหมายละ
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮัลโหลน้อง
โอ้ยโอ้ยพันห้าพันห้า
ครับ
ตีไม่ดิ
นี่ไหนวะ
พันห้าชั้นสี่ห้องหลัง
ไหนมันจะโดดมาไหมอ่าโดดมาอีกก็เสร็จดิ
มีปืนพันหาแลกตัว
วัดสักทีดิเพื่อน โอ้ตัวเส้นไม่มองยากมาก
มีปืนพันหาแลกตัว
ตัวรวมถึงตัวผมด้วยนะ <laughs> ตัวผมก็มองค่อนข้างยากนะครับ ไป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 
โอ้ยอยากแลกตัวพี่มีปืนแลกตัวเนี่ยมีตัวแรกปะ
ว้าย ไอ้พวกนี้มันรอรวบหรือว่าผมเห็นมันอยู่แต่ข้างบนกัน
พี่ชายยิงทำไม
โอ้สองพันก็ค่อนข้างที่จะถึกมากนะถ้าเราใส่กระเป๋านะครับ
พี่ฟิวควรขึ้นได้แล้ว
มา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  ครับ ข้างบนเนี่ยรอรวบเอาไงดีวะ
หาตี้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 
ห้องนี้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 
เฮ้ยเอาทีหลังไปเลยเอาทีหลังไปเลย
ชิบหายละ
เลขสามหาตี้เลขสามหาตี้
ครับ โอ้ยเกือบตายอุ้ยโดนปิด โดนปิดห้องว้าย
ห้องน้ำมืดอะ
ไม่มืดนะไม่มืดนะยังเหลือเลือดนะ มึงก็มาดิคิดว่ากูกลัวไหมล่ะ เดี๋ยวเจอพลังแห่งการ
จะยิงสามร้อยให้น็อตดิโอ้ไม่ยิงน็อต
นี่ไงคาโซนไปดิ
สามร้อยเว้ยเลย
ไหนว่ามีดดาบเหรอปากแซบๆหน่อยอะ จำมันได้
ไปตีเลยปะ
มันเหมือนจะแบบเป็นมิตรนะแต่คำพูดมันแต่ละคำพูดน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลหัวตี้หัวตี้หัวตี้ฮัลโหลใครเป็นหัวตี้อะมึงออกตี้ก่อนเดี๋ยวพี่เป็นหัวตี้เอง
ศัตรูกูชัดๆอะ
ตัวพันห้ามันขาย
ออกตี้มาออกตี้มาเดี๋ยวพี่เป็น
แต่กูมือ
ได้ปะวะ
หัวตี้เอง
ฉมังอะ
มีตัวพันห้าขาย
โอเคเดี๋ยวพี่เป็นหัวตี้
เฮ้ยมีคนเริ่ม
พี่
เดี๋ยวพี่ตีจริงนะ
ออกตีแล้วผมออกตีแม่งเลย
มีตัวพันห้าขายครับ
ถ้ามึงออกตี้กูเป็นหัวตี้คนที่สองมามามา
ครับ ออกตีแล้วตอนนี้แป๊บนึงครับผมหาชื่อตัวไม่เจอโอเค
เป็นหัวตี้เอง เดี๋ยวชนะเราก่อน
แป๊บนึงนะครับ
โอเคเป็นหัวตี้เลย
โอเค ได้ได้น้องเลิฟ
พี่ฟิวไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ไปไปไป เหมือนกูเจอตัวหนึ่งนะ
เอามึงไม่พันพูดอะไรของพันสามร้อยไม่ได้เป็นที่อะไร
ถามว่าเฮียกูเล่นผ่าน
เหรอโทษทีตามฟัน
กูหนีแล้วจ้า ไอ้ชิ้นนี้กูเห็นมันเดินเล่นบ่อยมากเลยนะ โอ้
แต่เนาะ น้องแต่มาดิ
มึงมามึงมา รอแล้วกูรอเลยกูรอแล้ว
ไม่ตาย
กูมีปืนพันหาแลกตัว
มามามาเดี๋ยวกูเป็นหัวตี้กูเป็นหัวตี้มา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 
หนีจ้าหนีเหมือนเดิม
เอ้ยพี่ใครพี่เอาสุนัขตี้ใครวะพี่
พี่ฟิวขึ้นเลย
กูหนีเหมือนเดิมกูหนีเหมือนเดิมตีมาดิ
เดิน
ใครเป็นหัวตี้อะ
ผมมด
อืม อืม ตอนนี้ไม่อยู่นะพี่เดี๋ยวรอรอรอ
เออกูมั่วไปหมดกูมั่วไปหมดตอนนี้ เอาเมื่อกี้ยังไม่ตีผมมาสักที
มือจัดอ่ะฟิลเซตละล้านเลยนะเว้ยเซตสองพันอ่ะเซตละล้าน
ไหนวะ
เห็นแล้วเขา
เลยนะเว้ย
เฮ
มีตี้ใหญ่กันน้อง้พี่ก็มีตี้เองฮัลโหล
ยกูเห็นแล้วไปแวบ เห็นแล้วไปแวบ
มึงตี้ใครนะมึงตี้ใคร
ห้องนี้กันแล้วเอ้ยห้องนี้ก็แปลกๆห้องนี้ก็แปลกๆ <laughs> ยี่แปลกทุกห้องเลยสัตว์ เฮ้ยมันไม่มีพวกของใหญ่บวกผมจริงเหรอวะ โดยเฉพาะไอ้เช่นนี้มันวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวกูลองทำบ้างดิฮะ อ่ะกูลองทำบ้างดิ อาตีอาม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 า อาตีมาเฮ้ยโอ้ยมัน
พี่มา
power เส้น super super อาราฟอนิก อะไรกูต้องตีกับ
พี่ฟิวไม่ยอมขึ้นอ่ะ
เอาไม่ตีกันสักทีวะ เอ้า ตีมากันดิ ดูรอรูปกูไหนเหี้ยน่ากลัวยังวะ ว้าย เหี้ย
ดูหน่อยดิ
พี่ฟิวขึ้นดิพี่
ไปแล้วจ้ากูรอเลย
เอามาน้อง
โอ้ยากยากน้อง
ชิบไล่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 
ดูน้อง
ยากจัดเออเราเก็บเราเก็บเราเก็บเรา
มันบวกกันอยู่น้องบวกกันอยู่น้อง น้องบวกกันไอ้น้องไอ้ควาย
กูไปแล้วอุ้ย
เอาไงดีอะ
มาดิ สเต็ปการชิปไล่กูก็สุดยอดเหมือนกันนะกูบอกให้
โอ้ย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 
โอ้โหอาชนะมึงไล่กลุ่มเราไม่ตายเหรอวะกูใส่ตัวร้อยห้าเอง
โอ้ หายไปแล้ว โอ้โหสภาพกูวิ่งจูทั้งวันกูยังได้เลย
พันร้อยร้อยสิบเพิ่มศูนย์อ่ะ
ไอ้พวกแบบเอ้ยจูยิงไม่ตายโอ้โห
ร้อยสิบเพิ่มศูนย์พ่อ โหลดหน้าเลย
สภาพเออกูก็เคยพูดเหมือนกันอะยอมมัน
เฮ้ยตัวพันห้ามันขายได้กี่บาทวะ
<laughs> มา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  เหมือนเลือดผมจะลดไม่ค่อยลดเลย ใช่ปะ ไอชิกระเป๋าโคตรมีส่วนนะผมบอกให้
เอ้ยเหี้ย เฮ้ยมันบวกกับพวกอาชนะเว้ยธนูอ่ะ
เออหากไอ้ใครเป็นหัวเตี้ยสุนัข
อะไรก็ได้นะครับแค่อย่าโดนปิดห้องนะโดนปิดห้องคือเราตายเลยนะครับ
ฟิวเล่นดิฟิว
หรือหัวตี้นารูโตะก็ได้ขึ้นมาหน่อย
ควายมันบวกกันไอ้โง่
ดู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 
น้องน้องยิงพันดิน้องตัวหลังอะน้องตัวหลังไปเลย
ดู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 
รอพี่ฟิวขึ้นอยู่
ที่จริงผมไม่ได้ก็ได้นะ
น้องยิงตัวหลังดิควาย
อ๋อเอ้ยกูเจอละ ปั๊มตีนเหรอเอ้ยกูเจอละ
พันตายน้อง เฮ้ยพันห้าไปลูตาย
น้ำมืดหู
มาดิ
มืด
มาดิ
วันนี้ฟิวช่วยแล้วฟิว
ว้าว เฮ้ยผมว่าเราต้องเล่นอะไรปืนที่มัน
ตัวอาชนะโดด
ที่มันแบบ
อาชนะโดดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นแตกเหรอ ปืนดาบใช่วะ
ฉันนั่งฉันนั่งฉันนั่ง
ผมว่าต้องเล่นปืนอะไรที่มันดูโอเคกว่านี้นะ
อาชนะมืดอ่ะเอ้า
มา
เอ้ยกระตุกอะไรวะกูกดสิ้นชีพ
เจอกูเลย ไอสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นปืนนี้แล้วมันกระตุกเลย
กระตุกอะไรอ่ะ
<laughs> มึงมาสิสัตว์ มึงมา
ไม่ใหญ่ฟิวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ฟิวไม่ใหญ่
ตาย
มามา
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เสียไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มีดเหมือนมึงไงฟิว
เอ้ยไปดูไปเนี่ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มามามาไม่ใหญ่ใช่ปะ
เออพวก
อาชนะอาชนะสี่เก้าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อะ อาซึนะสี่เก้าเฉย
จริงๆกูพูดเรื่องจริงนะเนี่ย
โอ้โหมีดฟันโคตรยาก
มันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สี่เก้าเอง
<laughs> แต่แม่งเทชิบหายเลย
เยอะกว่านั้นเปล่า
กูว่ายี่สิบเก้ารัดยางกันตรงเนี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันมันขนาดควยกูแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
เอากูตายดิโดนอ่ะ
เอางี้นะครับยี่สิบเก้ามัดมัดยางถุงแกง
พูดเรื่องจริงทางนั้น
กูนั่งกินทำไม
โอ้โหหัวทุกเม็ดหัวทุกดอก
เอามันห้าตายเอ้า เอามันห้าตายเอ้าเหี้ย
หัวทุกเม็ดหัวทุกดอก โอ้แล้วเก็บอะไรไม่ทันเลย
อะไรนะเพื่อน
บอกว่ามันเกิดอะไรวะ
เฮีย
ก็ใส่เซตเหมือนมึงอะ
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาแตกหน้ากูเลย
โอเค
เก็บอะไรไม่ทันเลย
ห้าตายเหรอน้อง
ไม่ใช่
งั้นเราไปเราเก็บ
ไอ้เต้นตีมาดี
ใช่
ของ
เต้น
วะโอ้ได้แต่หัวเนี่ย
เลยอะ
เออเหมือนกันเหี้ยเก็บไม่ทันเลยเลย
ใครเป็นหัวตี้อ่ะ
โอเคสามร้อยสามร้อยเราไม่เก็บแล้วกันนะ
ตายเอาตายเอ้า
เรียบร้อยไอ้ฟิวแตก
ไม่ฟิวเล่นสามร้อยพี่ฟิวเล่นสาม
ไอชิ้นนี้แปลกๆละอ่ะ
พี่ฟิวเขาเล่นสาม
ใครแตกวะเมื่อกี้เซตอะไรแตกบ้างอะ
บนหัวเรามีตัวหนึ่ง
มันสามเอสแตกสามเอสแตก
โอ้เซตเยอะสองพันแตกเนี่ย
ว้าวพันห้าแตก โอ้โหเซตที่อะไรเนี่ยเฮ้ยกระเป๋ามีค่านะครับ
ไอ้ยาทีมาแล้วไม่มีใครมาเล่นหรอวะเฮียทีมาแจกกันอ่ะ
กระเป๋าไปคราฟได้นะ
ว่าน้ำมาเล่นโหดเนี่ยตัวละครที่โกงชาวบ้านนี่อ่ะใครจะเล่นกับมัน
จะเปลี่ยนไป แล้วโอ้โหกรุงชาวบ้านตัวละครนี่เหมือนจะเป็นตัว
ไอ้ทีมาในพวกเฮียวะพวกคนเนี้ยทีมาใหญ่
ดีเจนเองนะครับแต่ว่าแค่มองยาก
ใจเย็นพี่นะพี่นะ
ไอ้นี่กระเป๋ากูเก็บหมดอะ
ไม่ไงใจเย็นพี่นะ
กระเป๋ากูเก็บหมด
มันเอากูมืดตื้อบ่ายเหี้ยมัน
พี่อาร์ตใจเย็นพี่อาร์ตพี่อาร์ต
<laughs> อะไรวะยี่เกมยิงปืนนะเนี่ยสัตว์ไม่ใช่เกมผูกมิตร
ฟิวดิฟิวไม่เล่นฟิว
นี่เพิ่งผัด
แม่หัวทุกเม็ดอะเมื่อกี้
กันผูกมิตรกันชิบหายเลย
พี่นะ
แรงกว่าปะ
พี่นะมันเก็บเซ็ตผมพี่นะ
เหมือนกันที่อะไรไม่เหมือนควาย
ไหนวะผมไม่เก็บอะไรเลยเนี่ยไอ้ได้แต่หัวพันห้าเนี่ย
ผมพี่ไม่สู้อ่ะพี่ฟิวพี่ไหว
ยิงหัวแรงกว่า
ตรงมันเก็บเซ็ตผมพี่นะ
ไอ้ที่นี่อีกแล้วเหรอ มา
มึงกากฟิวเยี่ยงไม่เซิร์ฟไหนมึงกากเซิร์ฟอะ
เจอกูเลย อู้แต่มีดที่นี่โคตรโกงเลยสัตว์ โกงหรือมันยิงยากไงก็ไม่รู้
อาชนะพี่ตึกเล็กพี่ตึกเล็กตึกเล็กพี่ตึกเล็ก
นี่ไง
ไปดิตึกเล็กไปดิ
มาดิอู้ยังมันไอ้เหี้ย
อย่าหาตึกเล็กเต็มเลยพี่ชนะ
อาชนะกูมาเก็บของใส่เอง
อ่าโทษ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 
เก็บของใส่ใส่คุณเลย
ที่อย่างมันไอสัตว์กูบอกเลย วัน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 
เต็มเลยไปดิ
วัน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 นั้น
ร้อยห้าสิบกูเพื่อนร้อยห้าสิบกูร้อย
โอ้ ผมอยากหาหนึ่งหนึ่งแล้ววะงานเนี้ยมันไม่มีพวกรวบแล้วเหรอวะเหมือนสมัยก่อนอะโอ้อย่างมันน่ะช่วงนั้นอะ
กากอะไรได้ไงกากเลยได้ไง
โอ้จะได้เลยเฮีย
ไปกากใส่ธนูด้วยเฮียวัตฟัก
มาดิ
ธนูพังไม่กลัวอะไร
โอ้อะไรวะ
แจกสมัครไอดีแล้ว
กะจะมาแบบรันวงการซะหน่อย
พี่น็อตน็อต ไอ้เฮียทิ้ง
โซโล่อย่างเงี้ยกะจะแบบแจกเซตเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หนึ่งไอ้
อดแจกเลยไม่มีใครกล้าเล่น เนี่ยไอ้ดาดูบิดเนี่ยหายไปเลยนะปกติเขาเล่นนะครับ
คุยไม่ยิง
ประมาณนี้แล้วกันทุกคนมันไม่น่า ไม่น่ามีใครร่วมผมละ
ไอ้มดได้อะไรมด
ขอลองดูอีกนิดนึงกัน
หัวสามร้อยเพื่อนได้อะไรวะ
เดี๋ยวผมหาพวก
กูได้ไม่ได้ที่อะไรเลย
ช็อตไฮลงไฮไลท์มาเติมให้นะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมัน
เนี่ยกูได้ เอ้ยเก็บเอาเก็บไปอะ
ในคลิปนี้มันอาจจะไม่สนุกเนาะ
เอาไว้ หัวสามร้อยไปเก็บละ
เออ ก็ถ้ามีไฮไลท์เดี๋ยวผมเอาไว้ข้างหน้าไม่ก็เอาไว้ข้างหลังให้นะครับก็รอดูรอชมกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
อะไรไม่รู้ขึ้นอ่ะ
ลองโดนร่วมมาเต้ เฮ้ยเต้ปั๊มยาเฮ้ยทุกเม็ด เต้เตก
ดูด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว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 
นับดิ
หนึ่งสองสามพี่อัด
เอ้า ไป
ไอไปแตกกูบอกเลยงานนี้
ไปมา ไปมาไอแดง แตกไป
ไปไปนะไป พี่อัด
หนึ่งสองสาม
พี่อัด พี่อัด
แตกหนึ่ง
ส่งมาดิส่งมาดิ
พูดเลย
พี่อัดทำอะไรนะพี่อัด
ให้อะไรให้อะไร
ทำอะไรนะ
แตก แตกพี่แบงค์ พันห้าพันห้า
เอามันเอาแล้วบอกนะ
กระดูกเต้ กระดูกเจ็บมากเต้
พันขึ้นไปหลังอีกหนึ่งตัว
กระดูกแตก ขึ้นมาละ สองพันไอ้เหี้ยเนี่ย เอาพันนี่หว่า
ตายพันพัน ตัวกระดูกตัวกระดูกตาย กระดูกอีกกระดูกหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พันวิทย์ทุกเม็ดแตก
ตาย
โกโจโกโจนะโกโกโจนะโกดิ
แตกเอ้าสามเม็ดแตกเอ้า
เอามาดิเอามา
พ่อค้านี่พ่อค้านี่
เดี๋ยวนะพี่โจก่อน
ผมวัดพันอยู่พันจะตายพี่อัด
กูยังงงอยู่ว่ามึงไปรู้จักกับมันได้ไง
ไป